ผักอีตู่ลาวใบมะกรูดกับ ไอ้ ผักอีออมหน่อยหนึ่ง ยอดหนึ่ง จวดๆลงไป หอมปุ๊บบัดนี้ กับข้าวนี่เฮาเฮ็ดปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเฮาซิมมันแซ่บ หลังจากเฮาใส่ผักลงไปแฮงแซ่บกว่าเก่าอีกเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสิได้ความหอมจากผักแล้วก็ จากน้ำผักแน่ได้ความหอม จากพืชผักวันเถาะผักอีตู่ใบมะกรูดแน่หยังแน่เฮานี่ล่ะ สวัสดีครับ แม่ไลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเฮ็ดแนวอยากแนวกินแซ่บๆครับผม เมนูมื้อนี้บ่าวกึ่มสิเฮ็ด แกงบวบใส่กบหย่องน้อยครับผม น้ำเดือดแล้วเครื่องแกงบ่าวกึ่มใส่ลงไปแล้วครับก็มีหอมแดง ตะไคร้ กับพริกกับเกลือเนาะครับเนาะตำเรียบร้อยก็ใส่ลงไปแล้วครับอันนี้น้ำเดือดเฮาก็เอาบวบใส่เลยครับผม เดี๋ยวบวบเดี๋ยวยมเอาดีกว่าเนาะ มันสิใหญ่ละ มีบักบวบ แล้วก็มีบักอื้อนำครับหน่อยหนึงบักอื้อ คนกรุงเทพมาเพิ่น แบ่งไป แต่นี่นางเอกบ่าวกึ่มเพิ่น เอาหนึ่งมันเหลือเนาะครับเนาะ มันสิเสียนะเพราะว่าเพิ่นได้ปอกเปลือกแล้วครับผมมันเหลือหน่อยหนึงบ่าวกึ่มก็เลย ใส่นำกันไปโลดครับ น้ำจะเฝ้าใส่หลายเด้อครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวน้ำบักบวบเพิ่นออก เรียบร้อย ง่ายๆครับผมบ่ยาก เดี๋ยวรอน้ำเดือดขึ้นมาเราก็มาปรุงเครื่องกันครับ เติมน้ำนะครับคือสิน้อยโพดอยู่ดอก ปรุงเครื่องได้เลยครับผม เดี๋ยวก็เดือดขึ้นมาเนาะครับเนาะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปครับ น้ำปลาร้าต้มเองบ่ค่อยเค็มปานใด2 ทัพพีครับนัวๆไปเลย นี่ แป้งนัวใส่ลงไปครับ นี่ครับผม กบหย่องน้อยซื้อมาจากตลาดโคกอีโดยแหละครับบ่าวกึ่ม ย่างไฟก่อนแล้วก็ค่อยคั่วเนาะครับเนาะเฮ็ดตามผู้เฒ่าโบราณผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ดกบ แถวบ้านบ่าวกึ่มเพิ่นสิฆ่าก่อนแล้วก็เอามาขึ้นเผาไฟคือไก่ล่ะครับให้เพิ่นสีพองๆอย่างอีกอย่างหนึ่งคือสิเป็นแบบว่า เป็นการเวลาเฮาคั่วมันก็คั่วง่ายเนาะครับเนาะนี่ครับแล้วเฮาก็มาสับเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วมันก็กินแซ่บครับมันสิบ่คาวครับผมใส่ลงไปโลดเอา จวด หยังอีก บ่าวกึ่มใส่หยังแน่ แห้งหลงหน้าหลงหลัง <laughs> เอา นี่อันนี้หน่อยนึงครับใส่ลงไปโหลดครับผมนี่ เห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้างกัน มาจากปูนด้วยกันละเอา ใส่ไปจักหน่อยอย่างละน้อยเนาะครับเนาะ บีบีบีเด็ดๆก่อน อ้าวโดดนี้ครับ หมูก็โทรมา <laughs> หมูก็โทรก็โทรศัพท์บ่าวกึ่มบ่าวกึ่มรับบ่ได้ดอกเด้อถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวสิโทรหาดอกโอ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวให้เดือดขึ้นมาก็ซิมรสชาติอีกเทื่อนึงครับผมขาดยังเข้ากันเติมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายผักอีตูเล่าโพะโลดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม พอดีบ่น้ำ พอดีแล้วเนาะครับเนาะ บ่หลายบ่น้อยเกินไปครับ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักพักหนึ่งก็ใส่ได้แล้วครับผักอีตูโพโลดตอนนี้เฮาซิมรสชาติได้เลยครับผม ปลาจักน้อยแน่เนาะ โอเคพอดีแซ่บนัวครับ บ่ต้องห่วงว่า บักอื้อสิบ่สุกเด้อครับเด้อเพราะว่าหลังจากเราปรุงแล้วเพื่อน้ำ แกงมันสิเย็นเนาะครับเนาะบักอื้อมื้อนี้ก็สุกแล้วครับถ้าเอาต้มโดนแล้วมันสิไปทั้งเละโพดเวลาเราตักกินเปื่อยเละใส่อันนี้เบิดบ่เป็นตากินเนาะครับเนาะ มาครับบัดนี้ผักอีตูลาวโพเลยครับผมผักอีตูลาวใบมะกรูด กับ ไอ้ ผักอีออมหน่อยหนึง หยอดหนึง จวดลงไป หอมปุ๊บบัดนี้ กับข้าวนี่เฮาเฮ็ดปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเฮาซิมมันแซ่บ หลังจากเฮาใส่ผักลงไปแห้งแซ่บกว่าเก่าอีกเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสิได้ความหอมจากผักแล้วก็ จากน้ำผักแน่ได้ความหอม จากพืชผักวันเถาะผักอีตูใบมะกรูดแน่ยังแน่เฮานี่ล่ะ คนครับบัดนี้ นางเอกก็มีโอ <coughs> ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เสียงแหบๆแห้งๆจังได๋บ่บ่าวกึมก็ได้ มื้อนี้นางเอกมีโอครับ เลิก2 ทุ่มพุ่นละ บ่าวกึมบ่ได้กินโซ่ดอกเด้อครับเด้อ คือสิ เพราะว่ามันมืดหน้าเนาะครับเนาะข้างนอกมันเริ่มมืดแล้ว มันเปียกฝนตกก็แน่นละมันบ่แห้ง กินได้ก็สีมืดๆบ่มทาเนาะครับเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม คลิปนี้บ่าวกึมสิลาเท่านี้เด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่เดี๋ยวบ่าวกึมตักให้เบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ แกงบวบใส่กบหย่องน้อยใส่ เห็ดกระด้างแน่ใส่บึกอื้อพร้อมนะครับเนาะแซ่บๆครับผม นี่ คักบอคักบอ ขอบคุณหลายๆครับผม มาอีกจักจวดหนึ่งกันนะ <laughs> เละซะเนอวะทีบ่เละดอกเอานี่ครับ บ๊ายบาย